ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ วันนี้ทางช่องเรามีพระสมเด็จบางขุนพรหมแช่น้ำมนต์รุ่นฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ของวัดใหม่อมตรส กรุงเทพมหานคร มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พระสมเด็จบางขุนพรหมแช่น้ำมนต์ รุ่นฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ของวัดใหม่อมตรส ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ แพ็กเกจจิ้งมาแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าพระสมเด็จของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตแล้ว นับว่าเป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องค่ะ เพราะว่ามีทั้งพุทธานุภาพและอิทธิปาฏิหาริย์เหนือกว่าคณาจารย์ใดๆทั้งสิ้น ทรงอิทธิฤทธิ์สารพัดอย่างเลยค่ะ และยังสามารถป้องกันพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ป้องกันภัยพิบัตินานาชนิด มีอิทธิคุณครบเครื่องทุกด้าน อาทิเช่น คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม รวมทั้งแสวงหาโชคลาภ ก็ประเสริฐสุดยิ่งนักค่ะ เรียกได้ว่าเป็นยอดพระเครื่อง หรือว่าจะเป็นจักรพรรดิพระเครื่องก็ว่าได้ค่ะ สำหรับพระองค์นี้นะคะ ออกที่วัดใหม่อมตรสค่ะ ซึ่งวัดใหม่อมตรสนะคะ ถือว่าเป็นวัดโบราณ เป็นวัดราชที่ตั้งอยู่ที่บ้านพานถม บางขุนพรหม เขตพระนครค่ะ ซึ่งตามประวัตินะคะ วัดนี้สร้างในปลายรัชกาลของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ เดิมมีชื่อเรียกว่า วัดวรามตาราม ด้านหลังขององค์พระนะคะ ก็จะมีการปั๊มตายางของวัดค่ะ รวมถึงมีหมายเลขกำกับด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ วัดนี้นะคะ ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดอมตยรส หรือวัดอมฤตรส แต่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดบางขุนพรหม หรือวัดบางขุนพรหมในค่ะ ซึ่งคู่กับวัดบางขุนพรหมนอก หรือวัดอินทรวิหาร ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ค่ะ ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นทางการว่า วัดใหม่อมตรสค่ะ สมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะคะ จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ขององค์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ โดยมีพระเกจิอาจารย์ดังๆจากทั่วประเทศในยุคนั้นนะคะ รวม หนึ่งร้อยแปด รูป มาทำพิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถที่วัดใหม่อมตรสด้วย และเพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังยิ่งขึ้นนะคะ ก็ได้กำหนดให้มีการแช่น้ำมนต์จากวัดศักดิ์สิทธิ์อีกสี่วัดด้วยนะคะ ก็คือวัดใหม่อมตรส บางขุนพรหม วัดระฆังโฆสิตาราม วัดอินทรวิหาร และวัดไชโยค่ะ ขึ้นชื่อว่าน้ำมนต์ของสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วนะคะ มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปัดเป่าโรคภัย อุปสรรคนานับประการค่ะ และมีอานุภาพในด้านเมตตา ทำมาค้าขายอีกด้วยนะคะ และชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในพระองค์นี้นะคะ ก็จะมีทั้งสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหักจากรุ่นเปิดกรุปี สองพันห้าร้อย รุ่นปี สองพันห้าร้อยเก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นมวลสารหลักในการจัดสร้างด้วยค่ะ และนี่ค่ะก็คือเรื่องราวของพระสมเด็จบางขุนพรหมแช่น้ำมนต์ รุ่นฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ของวัดใหม่อมตรส ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ